สวัสดีครับทุกท่านเล็บสีช่องวิถีไทย p.channel นะครับวันนี้พบกับผมอีกแล้ว โดยวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชและน้ำยาไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันเลยครับ ได้มีหลายๆท่านถามไถ่มากันนะครับให้ทางวิถีไทย p.channel ได้เสนอวิธีการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชและน้ำยาไล่ศัตรูพืชไปพร้อมกันเลยครับ ในวันนี้ผมได้นำเสนอแล้วครับตามมาดูกันเลยครับ โดยวัสดุที่เราใช้วันนี้ครับจะเป็นของใช้ในครัวเรือนของเราทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นผงชูรส กะปิเครื่องดื่มชูกำลังและยาสีฟันครับ ผงชูรสมีหน้าที่อย่างไรในการบำรุงต้นพืชของเราครับผงชูรสมีสารนะครับทำให้ต้นพืชของเราเจริญเติบโตไวขึ้นนะครับเพราะว่าบำรุงรากบำรุงต้นขั้วเหนียวแล้วก็ทำให้ต้นพืชของเราครับติดดอกออกผลไวครับ แล้วก็กะปินี่ครับบำรุงรากแน่นอนแล้วก็บำรุงต้นพืชของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ เครื่องดื่มชูกำลัง รู้กันเป็นอย่างดีเลยครับว่าเครื่องดื่มชูกำลังบำรุงต้นพืชได้แน่นอนครับเพราะว่ามีวิตามินต่างๆเลยครับบำรุงต้นพืชของเราได้แน่นอนครับเจริญเติบโตติดดอกออกผลไวเช่นกันครับ แล้วตัวนี้ครับ มีประโยชน์อย่างไรครับในการบำรุงต้นพืชเปล่าเลยครับตัวนี้ ไล่แมลงไล่ศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีเลยครับ ผมเคยทำคลิปในการไล่ศัตรูพืชไล่แมลงหนอนเพี้ยตัวนี้ครับใช้ได้แน่นอนเพราะว่า ในยาสีฟันมีสมุนไพร เราจะต้องใช้ยาสีฟันที่มีสมุนไพรเท่านั้นนะครับจึงจะไล่ศัตรูพืชไม่ว่าจะเป็นศัตรูพืชที่บินมาหรือว่าศัตรูพืชที่มาทางพื้นดินใช้ได้แน่นอนครับวันนี้ผมเลยนำเสนอวิธีการบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันเลยครับจากสี่สิ่งนี้ครับบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชได้แน่นอนครับเดี๋ยวเราตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันผมจะใช้น้ำเปล่าจำนวน สิบลิตรครับผมจะตักมาเพื่อมาผสมส่วนผสมด้านนอกก่อนครับ ผงชูรส โมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ ผมจะใช้จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยครับ ใส่ลงไปในขันนี้ก่อนครับ ทำไมเราไม่ผสมในถังนี้เลยครับเพราะว่าส่วนผสมบางอย่างเราจะต้องมาผสมด้านนอกครับอย่างเช่นกะปิเนี่ยครับ เป็นอะไรที่เหนียวเราจะไปคนในถังนี้ก็จะคนยากครับแล้วก็ยาสีฟันเราก็ต้องมาคนใน ขันนี้ครับเพราะว่ายาสีฟันก็เหนียวเหมือนกันครับ กะปิเราจะใช้จำนวนหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนี่ครับ เราก็จะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับวันนี้เราจะไม่ใช้หนึ่งฝานะครับเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเลยครับ แล้วก็ตัวนี้ครับไล่ศัตรูพืชของเราได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นมดแมลงเพี้ยหนอน เดี๋ยวลองไปดูกันเลยครับนะ ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับทุกท่านไปเปิดหาดูกันเลยครับวิธีการไล่ศัตรูพืชด้วยยาสีฟันครับยาสีฟันเราจะต้องใช้ที่มีสมุนไพรนะครับผมเน้นเลยนะครับยาสีฟันต้องใช้ที่มีสมุนไพรเท่านั้นนะครับเพราะว่าสมุนไพรไล่ศัตรูพืชได้แน่นอนครับ ผมจะใช้ยาสีฟันนะครับไม่เยอะครับ นี่ครับ ประมาณเราประมาณเอานะครับประมาณสิบเซนแล้วกันครับ เราบีบออกมาประมาณสิบเซนครับเราต้องคนทุกอย่างให้ละลายก่อนครับเห็นไหมครับเนี่ยกะปิยังไม่ละลายเลยครับ ทำให้ละลายแล้วก็เอามือบี้ครับนี่ครับ นี่ครับละลายหมดแล้วครับ เห็นไหมครับเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เทคืนลงไปในกระป๋องที่มี น้ำจำนวนสิบลิตรนี่อยู่ครับนี่เทลงไปรวมกันเลยครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีครับ ระหว่างหัวเชื้อและน้ำเปล่าครับ นี่ครับ แค่นี้เราก็ได้แล้วครับน้ำยาสำหรับไล่ศัตรูพืชและปุ๋ยบำรุงต้นพืชในตัวเดียวกันครับเดี๋ยวตามไปดูวิธีการลดลาดบำรุงต้นพืชให้ต้นพืชของเราติดดอกออกผลไวและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันเลยครับ ในการทำปุ๋ยบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันครับเราใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าพืชผลทางการเกษตรนะครับใช้ได้หมดเลยสำหรับปุ๋ยและน้ำยาไล่ศัตรูพืชตัวนี้ครับเราจะใช้ประมาณหนึ่งขันนะครับต่อหนึ่งต้นครับ ดูครับเนี่ยติดดอกเต็มเลยครับ เราก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ครับบำรุงไปได้ครับจะได้ติดดอกเพิ่มขึ้นครับ นี่ครับประมาณหนึ่งขันครับ ในการใช้เราจะใช้อาทิตย์ละสองครั้งนะครับสำหรับปุ๋ยและน้ำยาไล่ศัตรูพืชตัวนี้ครับ สีงามๆนี่ครับฮกหลงเราใช้ปุ๋ยตัวนี้ครับลดลาดไปเลยครับจะเพิ่มสี แล้วก็ทำให้ต้นพืชของเราและต้นบอนสีเจริญเติบโตไวขึ้นครับสีก็จะสดใสขึ้นครับ ดูนี่ครับเราใช้ปุ๋ยสูตรนี้บำรุงพริกดก กิ่งแทบหักเลยครับดูครับนี่ ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ลดลาดไปเลยครับ เดี๋ยวต้นพริกต้นนี้ก็จะติดดอกออกผลเพิ่มพูนขึ้นครับ รดอะไรก็ดกรดอะไรก็งามต้องปุ๋ยสูตรนี้ครับ ต้นมะนาวทูนเกล้าครับดกเต็มต้นเลยครับนี่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับปุ๋ยสูตรนี้ลดลาดไปเลยครับ ทั้งบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นมดแมลงนะครับไม่มารบกวนต้นมะนาวแน่นอนครับดกจริงๆต้นคุณนายตื่นสายสวยๆแบบนี้ครับติดดอกเยอะๆแบบนี้เราก็ลดลาดได้ครับลดอะไรก็ดกลดอะไรก็งามต้องปุ๋ยสูตรนี้ครับนี่ครับต้นคุณนายตื่นสายดอกสวยๆเลยครับ ปุ๋ยสูตรนี้ครับลดลาดไปเลยครับต้นกะเพรางามๆแบบนี้ครับต้นมะเขือพวงที่อยู่ติดกันนะครับ ลดลาดไปในปุ๋ยสูตรนี้เลยครับ มาดูฟักแฟงนะครับลูกใหญ่ๆห้อยเต็มเลยครับ นี่ครับ ปุ๋ยสูตรนี้ลดอะไรก็ดกลดอะไรก็งามฟักแฟงลูกใหญ่ๆเลยครับ ลดลาดไปเลยครับ ในการลดลาดเราจะต้องลดลาดตอนช่วงเช้านะครับบำรุงต้นพืชนะครับ ครับลดอะไรก็ดกลดอะไรก็งามปุ๋ยสูตรนี้ครับ ฟักทองล้านกันเลยครับฟักทองเลื้อยขึ้นล้านขึ้นขางแบบนี้ครับลูกใหญ่ๆเลยครับเห็นไหมครับนี่แล้วก็มีตรงนี้อีกลูกนึงครับ งามๆกำลังโตเลยครับ เราใช้ปุ๋ยสูตรนี้บำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชทางพื้นดินครับลาดไปที่กกของฟักทองเลยครับ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้เคียงก็ได้ผลประโยชน์จากปุ๋ยสูตรนี้ด้วยครับลดลาดไปเลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันนี้ครับ ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย P.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิไทย P.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย P.channel ครับผมการใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชและไล่ศัตรูพืชในตัวเดียวกันแบบนี้ครับไม่เสียเวลาแล้วก็ประหยัดเงินด้วยครับ